สวัสดีค่ะ Thaiban TV กับแอดมินหญิงนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดมินทำเป็นคลิปนะคะ ต้องขออภัยที่ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ วันนี้ก็จะเป็นแนวทางรัฐบาลไทย 16 กุมภา 67 นะคะ ก็จะมีของคุณโกสินทร์นะคะ 3 ตัวบนแล้วก็ 2 ตัวบนแล้วก็ 2 ตัวล่างนะคะ ตามนี้เลย ชอบตัวไหนก็ลองดูว่าตรงใจไหมนะคะสำหรับแต่ละอาจารย์นะคะ คุณโกสินทร์ก็เก่งนะสำหรับแนวทางไทย ล่างให้มาแค่นี้เอง ไม่รู้ว่าชนอาจารย์ท่านไหนบ้างก็ลองดูนะสำหรับคนดีๆแอดมินนำเป็นตัวเลขของเจ้าของมาให้เลยนะคะ เพราะว่าตัวเลขเยอะแอดมินขอลงเป็นภาพให้นะคะ ก็ชุดเต็มที่ยังไม่ได้คัดนะคะ ก็ลงตามนี้ ตัวคัดคือตัวที่วงกลมนะคะ ก็คัดมาเรียบร้อยแล้วสำหรับงวดนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็ลองดูว่าตรงใจไหม แต่บอกเลยว่าท่านนี้เข้าบนล่างตลอดนะคะ แต่ว่าจะตรงกับชุดคัดไหม อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็มาหลายๆ อาจารย์สำหรับแนวทางของอาจารย์ท่านอื่น ไม่ว่าจะเป็นเด็กสังขะ แอดมิน แอดทูลงหมดแล้วสำหรับดับพี่บัวนะคะ ดับบนดับล่างมีตามนี้เลยที่แน่ๆ เอาจริงๆนะ 1001 นี่ชนกันหลายอาจารย์มาก แต่ดับบนดับล่างไปแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็ไม่แน่ว่า 01 อาจจะแยกล่างนะคะ ถ้าดับอย่างนี้ก็แยก 0 กับ 1 วางคนละตำแหน่งเลยนะคะ ก็อาจจะเป็น 01 อะไรนะคะ ประมาณนี้ก็อย่าเอามาไว้หลัก 10 หลักหน่วยชนกันแค่นั้นเอง ถ้าว่าดับ 1001 ดับบนดับล่างนะคะ ก็เอาไปวางตำแหน่งอื่นละกันนะคะ ท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็จัด แต่ว่าโอ้โหชนกันน่าดูเลยนะคะ คุณบุลเลอร์ 3 ตัวบน 2 ตัวบน 2 ตัวล่างให้น้อยชุดมากๆสำหรับงวดนี้นะคะสำหรับคุณนาวีแอดมินไม่เห็นนะคะ แล้วคนเมืองเลยก็ไม่เห็นสำหรับพี่หวานหอมเขาก็จะมีเลขวิ่งเลขกำลังวันเลขมงคล110 หน่วย ก็มาตามนี้ท่านผู้ชมก็ลองไปคัดแนวทางตรงเอานะคะ แต่คิดว่างวดนี้เลขหลักร้อยน่าลงทุนก็คือ 9 นะคะ หลักร้อยบนน่าจะเป็น 9 สำหรับงวดนี้นะคะสำหรับเลข 3 ล้อถูกหวยหมายถึงสูตรเดินดีนะคะ ก็อาจจะวินกันในเลขตรงนี้ 984176 นะคะ ก็ยังไงขอทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ถูกหวยกันทั่วหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง